เรื่องเงินกู้ หนึ่งจุดเก้า แสนล้าน ผมอยากให้เอาเงินตัวนี้มาช่วยคนยากคนจนแล้วกระตุ้นเศรษฐกิจไปในตัว เพราะวันนี้หลังโควิดเนี่ยมันจะเกิดที่เขาเรียกว่า new normal ทุกอย่างในโลกใบนี้มันเปลี่ยนหมด คุณจะงบประมาณในปี หกสี่ ไปทำแบบเดิมๆก็ไม่ได้ งบปี หกสี่ ต้องจัดให้สอดคล้องกับวิกฤตหลังโควิด สอดคล้องกับ new normal ว่าโลกใบนี้เปลี่ยนไปยังไง วันนี้เครื่องยนต์สี่ตัวทางเศรษฐกิจดับหมดแล้วคุณประยุทธ์ จี ดี พี ไทยติดลบแน่นอน โอกาสติดลบเลขสองหลักมีสูง ดังนั้นคุณต้องกระตุ้นภายใน กระตุ้นยังไง กู้เงินสี่ล้านล้านเลย อย่าไปเอา หนึ่งจุดเก้า แสนล้าน แต่มีเงื่อนไขว่าสี่ล้านล้านต้องช่วยประชาชน คนยากคนจนหกสิบกว่าล้านคน ไม่ใช่ไปอุ้มเจ้าสัวหรือการบินไทย แล้วที่เหลือนั้นให้ไปกระตุ้นเศรษฐกิจภายใน ให้เราเข้มแข็งจากภายใน เช่นว่าเราแจกเงินคนละ สามหมื่น บาท สมมติว่ามีสี่สิบล้านคน เราใช้เงินเท่าไหร่นะครับ ถ้าห้าสิบล้านคนใช้เงินเท่าไหร่ อย่างมากก็ไม่ถึงสองล้านล้าน ฝากคุณประยุทธ์ด้วย อีกสองล้านล้าน ผมอยากให้เอาหนึ่งล้านล้านมาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานโดยเฉพาะน้ำแห่งชาติ ก็คือมาพัฒนาแหล่งน้ำให้ประเทศไทยมีน้ำกินน้ำใช้อย่างอุดมสมบูรณ์ เกษตรมีน้ำทำการเกษตรอย่างอุดมสมบูรณ์ทั้งปี เพราะประเทศไทยเราได้เปรียบเรื่องการเกษตร ต่อไปอาหารเป็นสิ่งที่โลกต้องการ คุณประยุทธ์ทำให้เกษตรของเราเป็นเกษตรปลอดสารด้วยนะ แล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีการผลิตให้มีการแปรรูป การจัดเก็บอาหาร การทนุถนอมอาหารที่ดีนะ สิ่งเหล่านี้เราต้องช่วยประชาชน ประกาศเลยคุณประยุทธ์นโยบายเกษตรร่ำรวย แปลว่าทำเกษตรทุกอาชีพชนิดต้องรวย รัฐบาลมีทั้งงบ มีทั้งองค์ความรู้ มีบุคลากรทำอะไรอยู่ นี่คือสิ่งที่ฝากให้คุณประยุทธ์ เอาเงินสี่ล้านล้าน มาช่วยอุ้มประชาชนที่ตกระกำลำบาก สองล้านล้านแจกไปเลย อีกหนึ่งล้านล้านแก้หนี้ทั้งระบบให้เขาเลย หนี้ทุกส่วนทุกภาคส่วนกยศทั้งหนี้ของประชาชนหนี้ในธนาคารหนี้ เอส เอ็ม อี หนี้ครูหนี้อะไรต่างๆ แก้ให้หมดนะ แก้ให้หมดเลยใช้เงินหนึ่งล้านล้าน ให้สถาบันการเงิน เจ้าหนี้ทั้งหมดทั้งในระบบและนอกระบบ หยุดฟ้องหยุดยึดนะ ของประชาชนทุกคน แล้วก็ในส่วนของการหยุดนั้นไม่พอ คุณประยุทธ์ต้องเติมเงิน ให้เงินมันสะพัดในประเทศ แล้วจะเกิดกำลังซื้ออย่างมหาศาล เศรษฐกิจจะขับเคลื่อน นี่คือผมสอนมวยให้คุณแก้ปัญหาเศรษฐกิจ แล้วช่วยคนยากคนจนในโอกาสที่มีวิกฤตโควิด คนยากคนจนเนี่ยทั้งแผ่นดินเนี่ยข้างหลังเนี่ยหลายคนเนี่ยยังไม่ได้เงิน ห้าพัน บาทเลยค่าโควิดเนี่ยยังไม่ได้ท่านนายก แล้วผมจะไม่ยอมให้คุณเอาเงินไปช่วยเจ้าสัวแม้แต่บาทเดียว ผมอยากให้คุณเอาเงินทั้งหมดเนี่ยมาช่วยคนยากคนจน แล้วคุณช่วยเงินแค่ห้าพันบาทเนี่ยมันน้อยไป มาแค่สิบกว่าล้านเนี่ยคุณจะกระโดดหนีแล้ว อย่างน้อยสามสิบล้านคนสี่สิบล้านคนช่วยไปเลย คนหนึ่งอย่างน้อยต้อง สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท ถ้าคุณช่วยตามนี้จะใช้เงินไม่ถึงสองล้านล้านเท่านั้น แต่นี่คุณเอาเงินไปอุ้มเจ้าสัว นะยังไม่พอนะยังจะไปอุ้มการบินไทยอีกร่วมแสนล้าน คุณทำได้ยังไงคุณประยุทธ์ ถ้าคุณจะอุ้มเจ้าสัวอุ้มการบินไทยคุณต้องอุ้มคนยากคนจนเหล่านี้ก่อนให้คนเหล่านี้ได้รับความช่วยเหลือ แล้วคุณเข้าไปอุ้ม การเปิดบ้านเปิดเมืองอ่ะ ให้รีบเปิดได้แล้ว หลายประเทศเขาเปิดกันหมดแล้ว นะครับ และคุณประยุทธ์ยังไม่ยอมเปิดบ้านเปิดเมือง คุณกลัวอะไรครับ คุณกลัวนักศึกษาออกมาประท้วงแฟลชม็อบใช่ไหมคุณพูดความจริง คนอื่นเนี่ยโรงเรียนเนี่ยเปิดไม่ได้แต่โรงเรียนเตรียมทหารเปิดได้คุณตอบมา คุณทำได้ยังไงคุณประยุทธ์ แน่จริงต้องเปิดไม่ได้หมดสิ คุณบอกทหารมีวินัย โรงเรียนต่างๆที่มีวินัยไม่แพ้ทหารก็เยอะทำไมไม่ให้เขาเปิด แล้วคนค้าคนขายวันนี้จะตายกันหมดแล้วเปิดให้ค้าขายกันทั้งแผ่นดินเลย แย่กว่านั้นคุณบอกว่าจะเปิดให้คนจีนคนเกาหลีที่มีเชื้อคนต่างประเทศที่มีเชื้อเข้ามาในประเทศ คุณจะบ้าไหมคุณเปิดบ้านเปิดเมืองให้คนอย่างนี้เข้ามาได้ยังไง เชื้อเนี่ยมันนำเข้ามาจากต่างประเทศ คราวที่แล้วคุณก็ผิดเป็นคนเปิดให้คนจีนเข้ามาเอาเชื้อเข้ามาคุณประยุทธ์คุณต้องรับผิดชอบ แย่กว่านั้นน่ะคุณยังปล่อยให้ทหารไปจัดมวยที่สนามมวย เลยระบาดกันทั้งบ้านทั้งเมือง นี่คือผลงานของรัฐบาลประยุทธ์ แล้วสิ่งเหล่านี้เป็นความผิดของคุณทั้งสิ้นเลย แล้วคุณบริหารจัดการเนี่ยให้คนอดอยากฆ่าตัวตายไปประท้วงที่กระทรวงการคลังคุณทำได้ยังไงคุณประยุทธ์ คุณต้องรีบให้เขา ไม่ต้องไปจัดเต็นท์จัดอะไรดูแลหรอกมันไม่จำเป็นเขาได้ไปทำมาหากิน คุณเนี่ยไปอุ้มเจ้าสัวได้ ผมย้ำนะครับ ผมอยากให้เจ้าสัวล้มละลาย แบบปีสี่สิบน่ะเจ้าสัวบางคนล้มละลายกินยาตาย แล้วไม่ตายปรากฏว่าตอนนี้รวยขึ้นมาอีกไม่รู้กี่ร้อยเท่า ทำไมเขารวยได้ ทำไมเขารอดตาย แล้วเจ้าสัวก็ไม่กี่รายแต่คนจนทั้งประเทศเนี่ยสี่ห้าสิบล้านหกสิบล้านชีวิตอะ ลำบากยากจนอะ เอาคนเหล่านี้ก่อนสิคุณประยุทธ์ คุณจะอุ้มเจ้าสัวอุ้มการบินไทยกี่แสนล้านผมไม่หวงแต่ต้องอุ้มคนยากคนจนทั้งแผ่นดินก่อน ถ้าคนเหล่านี้ยังไม่รับความช่วยเหลือห้ามอุ้มเด็ดขาดสลึงหนึ่งก็ไม่ให้อุ้ม มันจะแย่กันจะทั้งแผ่นดินแล้วเพราะคุณจ่ายเงินช้า เขาจึงต้องไปพึ่งเงินนอกระบบ คุณประยุทธ์รับรู้ไว้ด้วย นะครับ ผมอยากจะบอกว่า วันนี้ประชาชนคนไทยเนี่ยฆ่าตัวตายเพราะพิษเศรษฐกิจ และโควิดก็มาซ้ำเติม โทษรัฐบาลที่บริหารล้มเหลว ประเทศไม่มีภูมิคุ้มกัน พอเจอโควิดเข้าก็เลยซ้ำเติมเลย คนต้องล้มตายจากหายโดยการฆ่าตัวตาย เพราะผลงานพวกคุณน่ะคุณประยุทธ์ ผลงานเผด็จการน่ะ สืบทอดอำนาจมาหกปีบริหารล้มเหลวพอเจอโควิดเข้าไปเนี่ยประชาชนก็อยู่ไม่ได้การช่วยเหลือก็ล่าช้า คุณอุตตมะอีกคนหนึ่ง ถ้าดีทีเหลว อย่าให้คนต้องไปออไปรอไปขอความช่วยเหลืออย่างเยี่ยงขอทานที่กระทรวงการคลัง คุณจะจัดโต๊ะจัดอะไรให้นั่งก็ไม่ดี วันนี้เขาลำบากคุณแจกเงินให้เขาเลยทั้งแผ่นดิน ไม่ต้องไปใช้ เอ ไอ บ้าบอคอแตก ผมฝากเลยนะครับคุณอุตตมะและทีมงานและไอ้ปลัดกระทรวงการคลังเนี่ยที่ไปพูดจาไม่ดีอ่ะ ผมฝากเลยนะครับคุณไม่เดือดร้อนอย่างพวกประชาชน ผมอยากให้ปลัดกระทรวงการคลังเนี่ยเดือดร้อนไม่มีเงินกินไม่มีเงินใช้ ตกงาน นะแล้วก็จะดูว่าคุณจะคิดแบบนี้กับประชาชนไหม เมื่อประชาชนเดือดร้อนต้องฆ่าตัวตาย แต่พวกคุณกลับไปอุ้มเจ้าสัว การบินไทยใช้เงินตั้งเจ็ดแปดหมื่นล้านเกือบแสนล้าน คุณยังไปดูแลรับประกันเขาได้ ผมไม่ได้ห้ามว่าให้ช่วยการบินไทยนะ แต่ผมบอกว่าคุณจะอุ้มเจ้าสัวอุ้มการบินไทยไม่เป็นไร อุ้มประชาชนตาดำๆก่อนเนี้ยอย่างเงี้ยต้องอุ้มก่อน ไม่ได้เงินช่วยเหลือห้าพันเลยโควิดอะ เห็นไหมครับสิ่งที่ผมอยากจะเตือน ธนาคารแห่งประเทศไทยอะแบงก์ชาติอะ แหมตัวดีเลยนะช่วยกันอุ้มเจ้าสัว ทำเป็นเอาเอาแบงก์ชาติเข้ามาเพื่อเบี่ยงจริงๆนะมันเป็นเรื่องของรัฐบาลประยุทธ์ต้องการอุ้มเจ้าสัวอันนี้ผมฝากเลยนะครับ คุณจะอุ้มเจ้าสัวไม่ได้เด็ดขาดถ้าประชาชนตาดำๆยังลำบาก คุณจะอุ้มการบินไทยไม่ได้เด็ดขาดถ้าคุณยังช่วยประชาชนไม่ได้ ผมย้ำนะครับนี่คือสิ่งที่ศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุฝากไปถึงรัฐบาล และถ้าคุณอุ้มเจ้าสัวอุ้มการบินไทยโดยทิ้งประชาชนคุณกับผมต้องเจอกันแน่นอนในทุกเวทีผมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดและจะปลุกระดมประชาชนออกมาต่อต้านไม่ให้ช่วยเจ้าสัวไม่ให้ช่วยการบินไทยถ้าประชาชนยังลำบากครับ